เดี๋ยวพามาชม อ่า หลังบ้านอีกมุมหนึ่งนะคะ ดูมะม่วง อันนี้เอาม้าหินอ่อนเล็กๆไว้นั่งเล่น แล้วก็มีเปลไว้สำหรับนอน ดูมะม่วง มะม่วงดกมากนี่ค่ะ แล้วก็ผูกเปลไว้นอนเล่นนะคะ ผูกเปล แล้วก็วันนี้ทำเพิ่มเติมอันนี้ต้นชมพู่นะคะ ชมพู่ก็เริ่มออกแล้ว วันนี้ทำเพิ่มเติมทำอะไร ทำแคร่ นี่ค่ะ ไว้นอน ไว้นอนเล่น นู้นก็จะเป็นทุ่งนา นู้นก็จะเป็นทุ่งนา เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะนอนเล่นตรงนี้ นี่เป็นทุ่งนานะคะ นี่ต้นมะพร้าว นี่ต้นชมพู่ ชมพู่ก็ออกแล้ว มองไปทางนี้ ที่นั่งเล่นพักผ่อน นี่ค่ะ มีเปลแล้วก็มีที่นั่งแคร่นั่ง อันนี้ดอกคูณออกแล้วนะคะ ดอกคูณ เห็นไหมคะ ดอกคูณหลังบ้าน ดูมะม่วง อันนี้ลำไย ต้นลำไยก็ออกเยอะ เยอะแล้วนะคะ มะม่วงลำไย ชมบรรยากาศหลังบ้านค่ะ